อาชีพพยาบาล พอพูดคำนี้ปุ๊บ ภาพชุดขาวในโรงพยาบาลก็ลอยมาเลยใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมว่า กว่าจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง เอาละครับ ในการนำเสนอชุดสไลด์นี้ เราจะมาเจาะลึกเส้นทางนี้กันแบบหมดเปลือกเลย ตั้งแต่ก้าวแรกไปจนถึงวันที่ได้เป็นพยาบาลวิชาชีพเต็มตัว ทีนี้สำหรับใครที่กำลังเล็งๆเส้นทางนี้อยู่นะครับคำถามแรกที่มันปิ๊งขึ้นมาในหัวเลยก็คือ แล้วต้องเริ่มยังไง ต้องรู้อะไรบ้าง นี่แหละครับ คือจุดสตาร์ทที่เราจะมาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กัน โอเค การเดินทางครั้งนี้ของเรานะครับ จะมีอยู่ 5 ด่านหลักๆ ด้วยกัน เริ่มจากถามใจตัวเองก่อนเลยว่าทำไมถึงอยากเป็นพยาบาล ผ่านด่านนี้ไปได้ ก็ไปเจอกับด่านสัมภาษณ์สุดโหด แล้วก็ไปลุยกันต่อกับการเอาตัวรอดในรั้วมหาวิทยาลัย 4 ปีเต็ม จากนั้นก็เผชิญโลกแห่งความจริงของการทำงาน และสุดท้ายมาดูกันว่าสรุปแล้วเนี่ยเส้นทางนี้มันใช่สำหรับเราจริง ๆ หรือเปล่า เอาละครับ มาเริ่มกันที่ด่านแรก ซึ่งอาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ได้นะ ก็คือการตอบคำถามตัวเองให้เคลียร์ๆไปเลยว่าทำไมถึงอยากเป็นพยาบาล เดี๋ยวเรามาลองสำรวจกันดูครับว่าแรงจูงใจลึกๆ แล้วก็ภาพความจริงของอาชีพนี้เนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ ก่อนจะไปกันไกลกว่านี้นะครับ เรามาดูเช็คลิสต์พื้นฐานกันก่อนเลย เรื่องสัญชาติไทย สุขภาพดี จบม.6 เกรดเท่าไรเนี่ย พวกนี้เป็นเบสิกที่แต่ละมหาลัยเขาก็กำหนดไว้ แต่แอแฮมมีจุดหนึ่งที่แบบว่าสำคัญมากๆ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ นั่นก็คือหลักสูตรที่เรียนต้องได้รับการรับรองจากสภาการพยาบาลเท่านั้น ย้ำว่าเท่านั้น เพราะว่านี่คือตั๋วใบแรกที่จะพาเราไปสอบใบประกอบวิชาชีพได้ไงครับ ถ้าเลือกผิดที่นะ บอกเลยว่าเหมือนเรียนฟรี 4 ปีไปเลย พอพูดถึงเรื่องแรงจูงใจใช่ไหมครับ หลายคนเลยเริ่มต้นจากภาพที่สวยงามแบบนี้เลย คือความรู้สึกที่ว่าอยากจะช่วยเหลือคนอื่น อยากจะทำให้คนพ้นจากความทุกข์ทรมานทางกาย โอ้โห เป็นจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังมากๆเลยครับ ในขณะเดียวกันนะ แรงผลักดันมันก็อาจจะมาจากเหตุผลที่จับต้องได้มากๆก็ได้ อย่างเช่น ความหวังของครอบครัวไงครับ ที่อยากให้มีพยาบาลอยู่ในบ้านสักคน แล้วก็แน่นอนเลย เรื่องความมั่นคงของอาชีพที่แบบการันตีได้เลยว่าเรียนจบมาเนี่ยไม่ตกงานแน่นอน แล้วมันก็มีจุดเริ่มต้นแบบที่เราคาดไม่ถึงเหมือนกันนะ อย่างในเคสนี้ คือไปสอบเพราะเพื่อนชวนเฉยๆ แล้วดันได้ยินมาว่าที่วิทยาลัยเนี่ยซักผ้าให้ฟรี <laughs> เห็นไหมครับว่าแรงบันดาลใจเนี่ยมันมาได้จากทุกทิศทุกทางจริง ๆ
ทีนี้เรามาลองชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียกันแบบจริง ๆ จังๆดูบ้าง ฝั่งข้อดีเนี่ยชัดเลย คือความมั่นคง รายได้ดี เป็นอาชีพที่มีเกียรติ และที่สำคัญที่สุดคือการได้ช่วยเหลือคนอื่น แต่ว่านะ เหรียญมันก็มี 2 ด้านเสมอแหละครับ ก็ต้องยอมรับว่ามันมาพร้อมกับความเครียดที่แบบมหาศาล เวลาทำงานก็ไม่แน่นอน มีความเสี่ยงต่างๆ แล้วก็ภาพที่เห็นกันจนชินตาเลยก็คือ วันหยุดยาวของคนอื่นเนี่ยมักจะเป็นวันทำงานหนักของพยาบาลครับ
โอเค พอตัดสินใจแน่วแน่แล้วก็ถึงเวลาต้องไปเจอกับประตูบานแรก นั่นก็คือการสอบสัมภาษณ์ครับ ซึ่งจะบอกว่าด่านนี้เนี่ยมันวัดอะไรได้มากกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะ แล้วจะเตรียมตัวยังไงล่ะทีนี้จำง่ายๆเลยครับ 3 อย่าง เตรียมกายให้พร้อม นอนให้พอ ไปถึงก่อนเวลา เตรียมใจให้ดี มั่นใจแต่อย่าก้าวร้าว และที่สำคัญสุดๆเลยคือ เตรียมข้อมูลครับ คือต้องทำการบ้านไปให้แน่น ๆ เลยนะ ทั้งเรื่องของสถาบัน แล้วก็ตัววิชาชีพพยาบาล
และนี่คือคำถามที่บอกเลยว่าโดนถามแน่นอน 100%ทำไมถึงอยากเรียนพยาบาล หัวใจสำคัญของการตอบคำถามนี้เนี่ยมันไม่ใช่คำตอบที่สวยหรูดูดีนะครับ แต่มันคือความจริงใจ ลองเล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวสั้นๆ กระชับ แต่ทำให้เขารู้สึกได้ว่า เฮ้ย มันออกมาจากใจจริง ๆ
อีกหนึ่งคำถามยอดฮิตที่เอาไว้วัดไหวพริบเลยก็คือ ข้อดีข้อเสียของคุณคืออะไรสำหรับข้อดีเนี่ยพยายามโยงให้เข้ากับทักษะที่จำเป็นของพยาบาลให้ได้ ส่วนข้อเสียอันนี้มีทริคครับ ให้เลือกข้อเสียที่มันไม่ได้ร้ายแรงอะไรมาก และที่สำคัญมากๆเลยนะ คือต้องบอกด้วยว่าเรากำลังพยายามแก้ไขมันยังไงโหแค่นี้มันจะพลิกจากข้อเสียให้กลายเป็นข้อดีได้เลย และสุดท้ายเลยแหละครับ อย่าลืมพลังของความประทับใจแรกเด็ดขาดเลย ตั้งแต่เรื่องการแต่งกายที่ต้องสุภาพเรียบร้อย รอยยิ้มการไหว้ทักทาย ไปจนถึงการสบตากรรมการ คือทุกรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆพวกนี้แหละครับ ที่มันจะประกอบร่างกันเป็นภาพของเราในสายตาของพวกเขา พอผ่านประตูบานแรกมาได้แล้ว ทีนี้ก็เตรียมตัวเข้าสู่ช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าเข้มข้นที่สุดในชีวิตช่วงหนึ่งเลยก็ว่าได้ 4 ปีในรั้ววิทยาลัยพยาบาลที่จะหล่อหลอมเราให้กลายเป็นคนใหม่เลยครับ แล้วเส้นทาง 4 ปีนี้มันเป็นยังไงบ้าง ปีหนึ่งเนี่ยเป็นช่วงปูพื้นฐานวิชาสุดโหดอย่างอนาโตมีเลยครับ แต่แปลกนะ หลายคนกลับบอกว่าเป็นปีที่มีความสุขที่สุด พอขึ้นปี 2 นี่คือครั้งแรกเลยที่จะได้สัมผัสวอร์ดจริง ๆ โอ้โห ตื่นเต้นสุดๆ ปี 3 นี่คือการฝึกงานแบบเต็มสตรีม แทบจะไม่ได้กลับเข้าห้องเรียนเลย และปี 4 โค้งสุดท้ายครับ ต้องเรียนรู้การเป็นผู้นำแล้วก็เตรียมตัวสำหรับสงครามครั้งสุดท้าย นั่นก็คือการสอบใบประกอบวิชาชีพนั่นเอง
แต่รู้ไหมครับว่าความท้าทายที่สุดเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้อยู่ในตำราเรียนนะ แต่มันคือคนครับ อย่างประสบการณ์ที่ต้องไปเจอพลังลบจากพยาบาลรุ่นพี่ จนมันกลายเป็นแผลในใจ แล้วก็ทำให้ตั้งปณิธานกับตัวเองเลยว่า ฉันจะไม่เป็นพยาบาลแบบนี้เด็ดขาด
แต่ในความโหดหินเหล่านั้นน่ะมันก็มีแสงสว่างอยู่เสมอครับ นั่นก็คือมิตรภาพจากเพื่อนเนี่ยแหละ ที่แบบร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ฝ่าฟันกฎระเบียบแปลกๆ วิชาเรียนสุดโหดมาด้วยกัน โดยเฉพาะในปีแรกนะสำหรับหลายๆ คนแล้วเนี่ยนี่คือสิ่งที่มีค่าที่สุดตลอด 4 ปีเลย
แล้วในที่สุด 4 ปีก็ผ่านไปไวเหมือนโกหก ถึงเวลาถอดชุดนักศึกษา แล้วก้าวเข้าสู่สมรภูมิจริง ชีวิตของพยาบาลวิชาชีพ ในวอร์ดผู้ป่วยของจริงแล้วครับ
ชีวิตจริงของพยาบาลเนี่ยนะครับจะหมุนไปตามสิ่งที่เรียกว่าการขึ้นเวร หลักๆ ก็จะมี 3 กะ คือเวรเช้า เวรบ่าย แล้วก็เวรดึก แต่ตัวเลข 8 ชั่วโมงในตารางเนี่ยนะบอกเลยว่าเป็นแค่ตัวเลขในอุดมคติครับ เพราะในชีวิตจริงเนี่ยทั้งการส่งเวรการเกลี่ยงานต่างๆ มันมักจะทำให้เราต้องอยู่เกินเวลาเสมอ
แต่เดี๋ยวก่อน ใครว่าจบพยาบาลแล้วต้องอยู่แต่ในโรงพยาบาลล่ะครับ ไม่จริงเลย
ลองดูเส้นทางพวกนี้สิครับ คือมันหลากหลายจนน่าทึ่งมาก ตั้งแต่พยาบาลในโรงงานอุตสาหกรรม ไปจนถึงฟรีแลนซ์ดูแลผู้ป่วยตามบ้าน หรือจะไปสาย adventure หน่อยก็เป็นพยาบาลบนแท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเล หรือแม้กระทั่งในเรือนจำก็ยังมี พอทำงานไปสักพักมีประสบการณ์มากขึ้น ก็จะได้รับบทบาทที่ทั้งสำคัญและกดดันสุดๆ นั่นก็คือการเป็น in charge หรือหัวหน้าเวรนั่นแหละครับ ซึ่งก็คือคนที่ต้องแบกรับความรับผิดชอบทั้งหมดของวอร์ดในเวรนั้นๆเลยนะ ทั้งเรื่องการดูแลคนไข้ ทั้งการบริหารจัดการทีม ทุกอย่างเลย
เอาล่ะ เราเดินทางผ่านกันมาทุกขั้นตอนแล้วนะครับ ตั้งแต่ความฝันมาจนถึงโลกแห่งความจริง ทีนี้ก็มาถึงคำถามสุดท้ายที่ต้องตอบด้วยใจของเราเองล้วนๆเลยว่า สรุปแล้วเส้นทางนี้มันใช่สำหรับเราจริง ๆ หรือเปล่า
แต่ก่อนจะไปถึงคำตอบสุดท้ายนั้น อย่าเพิ่งลืมนะครับว่า หลังเรียนจบเนี่ย มันยังมีบอสใหญ่ด่านสุดท้ายรออยู่ นั่นก็คือการสอบใบประกอบวิชาชีพ 8 วิชา ซึ่งเป็นเหมือนประตูบานสุดท้ายจริงๆ ที่จะพาเราไปสู่การเป็นพยาบาลเต็มตัว เป็นบทพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างตลอด 4 ปีที่ผ่านมาเลยครับ เมื่อมองภาพทั้งหมด ทั้งความเหนื่อยล้า ความเครียด ความกดดัน ที่ต้องแลกมากับความภาคภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือชีวิตคน คำถามสุดท้ายมันจึงย้อนกลับมาที่ตัวเราเองว่า อาชีพพยาบาลเนี่ย มันคือเสียงเรียกจากหัวใจของเราจริง ๆ ใช่หรือไม่ ซึ่งคำตอบนี้ก็มีแต่เจ้าของหัวใจเท่านั้นแหละครับ ที่จะตอบได้